สวัสดีครับ วันนี้มีรถ Honda Civic มานำเสนอครับ Honda Civic รุ่นนี้เป็นรุ่น เอฟ ดี เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด เครื่องสมบูรณ์ สีสวย ช่วงล่างแน่น ภายในก็สะอาดนะครับ เบาะหนัง พร้อมใช้งานจริงๆ เห็นแล้วต้องประทับใจ รถคันนี้เป็นล้อแม็กรุ่น ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบเจ็ด เครื่องยนต์ใช้น้ำมันไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ เล่มภาษี ปี หกเก้า ต่อเรียบร้อย พร้อมโอนเลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน หากสนใจนะครับ ติดต่อผู้ขาย ในหลังคลิปนี้จะมีที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ